ได้ปลาบึกน้ำโขงเด้เนี่ย บ่แม่นน้ำโขงดอก ปลาบึก ปลาคัง ปลาคัง ปลาคัง
ตักบ่ได้เลย
ปลาคังใหญ่
ดิ้นบาดเดียวเบ็ดเหยียดเลย
เนี่ยเพิ่นได้ปลาคังใหญ่ตัว
กันยังได้เหรอ
ปกติปลาพวกนี้มันจะอยู่น้ำโขงเด้
บ่คันตัวนั้นละ
ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
คันบ่ให้ได้ก็ยังเอาขึ้นมา
8 กิโลกว่าเด้อ
เนี่ยจังสิกระจักเฮ็ดผู้ชม
ปลาคัง ปลาคัง
เราเปียกเดียวก็มีบุญมีคุณ
คล้ายๆ ปลาบึกนั่นแหละครับ แต่ปลาบึกตัวมันสีดำ ตัวนี้มันจะเป็นออกเป็น
โอ้ย แต่ว่า
ครีบมันสีแดงๆ นะครับ ถ้าเป็นปลาคังเนาะ
โอ้ เราให้กินเปียกเดียวก็มีบุญมีคุณอยู่แล้วครับ คุณน่าแต่ว่า
เดี๋ยวให้สุวรรณก่อนนะ
โอ้ อ๋อ เดี๋ยวมึงเด้อ ปลา
โอ้ย หกห้าเสือสุวรรณ
6 โล 5
ปลาตองกายตัวนี้ 6 กิโล
โล 5
กิโล 5 ขีดครับ
ถ้ามันกินปลากด ถ้ามันกินปลากดเนี่ย
เจลาถังเงินครับผม เอฟซีถังเงิน
สามตัวก็พอแล้ว
อ๋อ คุณยาย
จังซั่น
มา ยโสธร
ตัวละ 7-8 โล 10 โลนี่ โอ้ย มอนคือหยังนี่ฮะ
นั่นสุพจน์หน่อยว่า
อ๋อ สงกรานต์ สงกรานต์เนาะ สงกรานต์ใกล้จะถึงแล้ว คุณยายเนาะ มาพักผ่อนเนาะ
หากินนี่มันบ่รุ่งบ่เรืองครับ
ใส่สอบเหมือนเดิม
เรียกว่าเดินทางมาพร้อมกับยายวาดบอกอาจารย์
ใส่สอบเหมือนเดิมบ่
คุณเจรัตน์ผมก็สวัสดีค่ะ อ๋อ
อีก
มันมีพ่อโต
เว้ย
นี่ยาถีบรถกันมาใส่แล้ว
ห่วย
นี่เด้อพด
ฮะ
คือว่า
อีหยังน่ะนี่
พี่ ตัวใหญ่อยู่พี่
แม่กะมังหุ่นแม่ขังหุ่น
เอาไปใส่ตาย
นี่ใส่เฮ็ดนี่ท่าดอกกูก็ใส่มาหันน้ำบ่กิน
เอาไปเบิ่งเที่ยวไปกิน
ใส่มาหันจังนั่น
แม่ลืม
ไม่หากิน
กินเบ็ด
คุณกาซ่าสวัสดีครับผม
ใส่จุกูขาดใส่
คุณกาซ่าไม่ได้ไหลเหรอเนาะ ผมเข้าไปไม่เห็นสักทีเลย
แปดโลกว่าจ้ะ
ไปธุระบ่
เบิ่งติ
ปลาคังใหญ่ ปลาคังใหญ่
จักสันกระต่าย
ปลาเคิ่ง ปลาเคิ่ง
เอาคันเว้าล่ะ
ว่ามันสร้างเรื่องมันเป็นเสี่ยวเสียหมูนี่ตัวสัญญาณเท่าไหร่บาทมัน
อันผู้ที่ตายนี่
ตายมันตายอยู่
มื้อนี้คือได้หน่อยแท้มื้อนี้
ครั้งไปที่ขึ้น
ว้าย ขายปลาตะหมึกก้อนมาต้นช่องว่ะ
ปลาแช่น้ำไป
โอ้ย
เด็ดบ่ได้ยามเขาแต่ไปยามมา
นี่เด้ ขังไว้ มื้อเช้านี่เด้
ผู้ใดคือแล่นไวแต่ว่านะ
โอ้ย พอแป้ง
โอ้ สงสัยเปล่าคือกันได้ สงสัยได้ปลาเครื่องนี่
พี่มาเอาขึ้นมาล่ะ
หัวจม หัวจม เรือหัวจมมาเลย
เสียงไงลุงพลเอาไป
เนี่ยเพิ่นมาเลยตัวทางนี้
มีมุ่นเก่าว่านี่ตาย
เนี่ยได้ปรากฏว่ามัน
เก่าปรากฏแต่ว่านี่ล่ะ
อากาศดีคุณยาย แถวนี้ดีเด้อครับเด้อ ขอบคุณรถอยู่ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ ครับคุณกาสาครับ ขอบคุณมากนะครับผม
เลยหน่อย
เดินทางปลอดภัยนะครับ คุณกาซาครับ
เอาพี่ครับมาขายอีกบาท
บอกคนหน่อยจะมุดไป
โอ้
ได้ค่าน้ำมัน
ได้หลายอยู่ตัวเนี่ย สุพจน์นี่ นึกว่าบ่ได้ โอ้ ได้ปลากดตัวนี้ไหม
นั่นน่ะ มันซิ่งติงมาแล้วนี่
ซิ่ง <laughs> ซิ่งติงบ่ว่าซั่น คือว่าจั่งซั่น
มาเบิ่ง มาเบิ่งตัวแก
เบิ่ง ปลา มาเบิ่งเพิ่น
ตายได้อยู่ไหน
ปลาใหญ่เพิ่นเนี่ย ไหนล่ะ โอ้ย ได้สองปุ๋ยเลย
เอาลงไปให้
เอาสองคนเลย เอาคือลากไปจังซั่นบัดนี้ โอ้ย
ล่ม คันเฮาสิจอดเรือไปนี่มันล่ม เออ แต่
ว่า
นี่ล่ะ
ไปแล้วกลับมา
เขาจะใส่สอบมา
ไหมก้อนนี่เลยนี่ ฮะ นี่บ่
เนี่ยเก้าอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย เนี่ยเก้าได้ตัวเดียว เป็นได้จนได้ใส่สอบมาใช่ไหม คุณยายกับแม่เอื้อนะครับ
มึงสอนใส่เหยื่อหน่อย กูสอนนะมึงแหละ เพราะเหยื่อแถวนั้นบ่กิน
มาเบิ่งนะครับพี่น้องมาเนี่ย
บ่ไปสอนพี่น้องแล้ว
โอ้ ปลาโอ้
นั่น
โอ้ย ตัวนั้น 6 กิโลเลยครับ ปลา
ปลาตัวนั้น 5 โลกว่า
ใส่ แม่นอยู่ แม่นอยู่
นี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
นี่มาหมายของเพิ่นนี่
ปลาสองตัวเลย
เดี๋ยวมื้อแลง
30 กิโลได้เลยคนเดียวเนี่ย
ตัวนั้นบ่ได้ขึ้นไปนำว่าซั่น
บ่มีหยังเด้อ
ไปใส่ใส่คือสิได้หลาย
กินตัวเด็ด
ได้คุณยายเนี่ย 4 กิโล อันสุพจน์ สุพจน์ อ่ะ มื้อนั้นบ่ได้อัน เอาเถอะ เอาเถอะ หาอยู่หากิน ให้มันหมาน มันหมาน มันหมาน
ให้เขาเอาโลดเด้
อันบ่เท่าลมนี่บ่หมานล่ะ
ใส่ตาไปยังหมาน
ถูก นั่นอีกเจ้าหนึ่งนะ เอาคือเท่จังซั่นเลยบัด
ว่าน ว่านใส่
จะร้อยใส่ใส่อีกบ่เจ้า
โอ้ยเนาะ
ใส่ทางไหนก่อยยาวนี่
ใส่เครื่อง ใส่เครื่องมาจอดปีเรือนั่น
เนาะคุณยาย